คืนปีใหม่ ปี 1999 ณ งานสัมมนาที่กรุงเบิร์น สวิตเซอร์แลนด์ โทนี่ สตาร์คได้พบกับมายา แฮนเซน นักพันธุศาสตร์ผู้คิดค้นการแทรกแซงเข้าสั่งการระบบประสาทของสิ่งมีชีวิต Extremis เธอทดลองมันกับพืช ซึ่งประสบผลสำเร็จในการงอกอวัยวะที่ขาดหาย แม้ว่างานจะยังไม่สมบูรณ์จนก่อให้เกิดผลข้างเคียง คือการระเบิดก็ตาม งานของมายาเป็นที่สนใจของอัลดริช คิลเลียน นักวิทยาศาสตร์ผู้ก่อตั้งองค์กร Advanced Idea Mechanics หรือที่เรียกย่อๆว่า AIM ยิ่งคิลเลียนได้มาพบโทนี่ด้วย ยิ่งทำให้เขาตื่นเต้นอยากร่วมงานจนตัวสั่น ตรงข้ามกับโทนี่ที่รำคาญเหลือทน เขาจึงหลอกคิลเลียนขึ้นไปรอบนดาดฟ้า ทั้งคืน มีคำกล่าวที่ว่าเราล้วนสร้างปีศาจของตนเองขึ้นมา ซึ่งโทนี่ไม่รู้เลยว่าการกระทำไม่ยั้งคิดของเขาจะคือการสร้างปีศาจที่ร้ายที่สุดในชีวิต มหาประลัยคนเกราะเหล็ก 3 ปี 2012 แม้ทีม superhero The Avengers จะได้รับชัยในสมรภูมินิวยอร์ก แต่ประสบการณ์เฉียดตายจากการหิ้วระเบิดนิวเคลียร์ออกสู่อวกาศทำโทนี่เป็นโรค PTSD หรือก็คือความเครียดหลังประสบเหตุร้าย เขาเผชิญภาวะตื่นตระหนก นอนไม่หลับ จิตตกจนใช้เวลาเกือบทั้งหมดหมกมุ่นกับการสร้างชุดเกราะใหม่ๆมากมายเพื่อหนีความจริง ความจริงที่โทนี่พยายามหลีกหนีคือเขาอ่อนแอ เอเลี่ยนจากฟากฟ้าทำให้เขากลัวว่าสักวันเขาจะปกป้องใครไม่ได้เลย โดยเฉพาะเปปเปอร์คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ปัจจุบันเปปเปอร์ยังคงนั่งตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของ Stark Industries นั่นเองผู้คนจึงติดต่อเข้าหาเธอเพื่อประสานผลประโยชน์ และในวันนี้มันคือคิวของอัลดริช คิลเลียน จากที่เคยร่วมงานในอดีต คิลเลียนเปลี่ยนไปมากจนเปปเปอร์จำแทบไม่ได้ ซึ่งเขามาเพื่อนำเสนอโครงการล่าสุดของ AIM Extremis สารที่เขาแทรกแซงรหัสพันธุกรรมพัฒนาศักยภาพของร่างกายมนุษย์ สารที่เขาใช้กับสมองของตัวเอง อย่างที่อวดให้เปปเปอร์ได้เห็น เปปเปอร์ปฏิเสธโครงการ Extremis ด้วยเห็นว่ามันอาจถูกพัฒนาเป็นอาวุธได้ ซึ่ง Stark Industries จะไม่สร้างอาวุธอีกต่อไป มันคือเส้นแบ่งของโทนี่ คนที่เปปเปอร์รักและเทิดทูน จนจะไม่มีวันหักหลัง ในขณะเดียวกันแฮปปี้ที่มาเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัย รู้สึกเหม็นหน้าเอริก แซวิน มือขวาท่ากุ้ยของกิลเลียนตังหงิดตังหงิด เขาแอบตามเจ้าตัวไปยังโรงภาพยนตร์ Chinese Theater ซึ่งได้เจอแจ็คพอตเข้าอย่างจัง คือการส่งมอบยาประหลาด แม้แซวินจะไหวตัวทัน แต่ยานั้นทำให้คนที่สูดมันเข้าไป กลายเป็นระเบิด มันคือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกอ้างความรับผิดชอบโดยผู้นำกองกำลังก่อการร้าย แมนดาริน ที่มีผลงานวางระเบิดมาแล้วหลายแห่ง ผู้แทรกแซงสัญญาณออกอากาศทั่วอเมริกา โดยตั้งใจสั่งสอนบทเรียนให้ประธานาธิบดี แมทธิว เอลลิส ถึงขั้นจับตัวโทมัส ริชาร์ด สมุห์บัญชีของบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ข้ามชาติ มายิงทิ้งออกสื่อ เอลลิสสั่งผู้พันแห่งกองทัพอากาศ เจมส์ โรด ในชุดเกราะวอร์แมชชีน ที่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนสีและรีแบรนด์ใหม่จากองค์กรเอม ออกล่าหัวแมนดารินในฐานะไอออนเพทริต ทั้งโลกกลัวแมนดารินจนหัวหด มีเพียงโทนี่ที่เดือดจัดจากแฮปปี้ที่โดนลูกหลงระเบิดจนปางตาย เขาท้าชนแมนดารินออกสื่อแนบที่อยู่บ้านไว้ให้แบบแมนๆ ให้จาวิสจำลองสถานที่เกิดเหตุจนได้พบเบาะแสที่แฮปปี้ชี้ไว้ให้ มันคือป้ายชื่อทหาร และด้วยความร้อนของระเบิดที่สูงถึง 3,000 องศาเซลเซียสทำให้โทนี่ค้นพบเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกัน ระเบิดฆ่าตัวตายโดยพลทหารที่ชื่อแชด เดวิสในโรสฮิลล์ เทนเนสซี ซึ่งในตอนนั้นเองที่มีแขกมาเยือนบ้าน ไม่ใช่แมนดารินแต่คือมายาแฮนเซน เธอบอกว่ามีเรื่องด่วนจะคุยด้วยแต่ทางคณะกำลังจะได้เจอ เรื่องที่ด่วนกว่านั้น โทนี่สวมเกราะให้เปปเปอร์มันช่วยให้เธอปลอดภัยส่วนตัวเขาจะอึดเอาไว้จนกว่าหญิงสาวจะพามายาออกไปพ้นตัวบ้าน หากแต่ด้วยชุดเกราะ Mark 42 ยังเป็นแค่ต้นแบบ ระบบอาวุธหลายอย่างยังไม่พร้อมใช้งาน โทนี่จึงต้องด้นสดเอาเอง โทนี่จมสู่ก้นทะเล ทว่าจาวิสช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แล้วออกบินโดยไม่มีใครรู้ตามแผนการที่ตั้งไว้ก่อนหน้า เหินข้ามฟ้าสู่เทนเนสซี เปปเปอร์เป็นห่วงโทนี่แทบขาดใจ แต่เสียงตามสายของเขาที่โทรฝากคำขอโทษถึงเธอ ทำให้หญิงสาวหายใจทั่วท้องได้อีกครั้ง จากการบินไป 2,000 ไมล์ทำชุดเกราะไฟหมด เพื่อหาที่พักหลบหนาว โทนี่งัดบ้านคนแปลกหน้าเข้ามา ซึ่งปรากฏว่าเป็นบ้านของฮาร์ลีย์ คีเนอร์ เด็กน้อยนักประดิษฐ์จอมเนิร์ดที่อยู่กับแม่และน้องสาว คนที่โทนี่มองออกว่าโดนแกล้งที่โรงเรียนเป็นประจำ เขาจึงผูกสัมพันธ์ด้วยการให้ของดีเอาไว้ป้องกันตัว และกับข้อมูลที่เขาต้องการรู้เกี่ยวกับระเบิดฆ่าตัวตายของแชดเดวิส ฮาร์ลีย์พาโทนี่มาดูสถานที่เกิดเหตุ ความร้อนสูงของระเบิดเกิดเป็นรอยเงาเผาไหม้บนผนัง หากแต่มันผิดปกติ เพราะไม่มีรอยเงาของเดวิส ตัวต้นเหตุ มันทำให้โทนี่เอะใจเหมือนในกรณีที่ไชนีสเธียเตอร์ที่เขาพบป้ายชื่อทหาร แต่ไม่มีทหารในรายชื่อผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย ในขณะที่โทนี่ทำการสืบสวนจากด้านหนึ่ง เปปเปอร์เองก็พยายามหาข้อมูลจากอีกด้าน นั่นคือมายาบอกว่าที่เธอมาหาโทนี่เพื่อเผยว่า อัลดริช คิลเลียน เจ้านายของเธอคือผู้สมคบคิดกับผู้ก่อการร้ายแมนดาริน มายาพาเปปเปอร์มากบดานที่โรงแรม มันคือที่ที่เธอวางกับดักไว้ ให้คิลเลียนตามมาจับตัวเปปเปอร์ โดยที่เขาส่งลูกสมุนไปเทนเนสซีล่วงหน้าก่อนแล้ว เพื่อนัดแม่ของเดวิสออกมาเตรียมเก็บหลักฐานคดีลูกชาย หากแต่โทนี่บังเอิญไปถึงก่อน โทนี่โดนแบรนท์ที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจับใส่กุญแจมือ แต่กลายเป็นว่ามาเหยียบเท้าตำรวจในท้องที่จนเรื่องบานปลาย โทนี่เอาตัวรอดออกมาได้แต่เจอแซวินถล่มหอเก็บน้ำใส่ ฮาร์ลีย์โดนจับตัว ทว่าเด็กน้อยใช้ของดีที่โทนี่ให้ไว้ สู้กลับ โทนี่ใช้รถของแซวินออกเดินทาง จากแฟ้มของเดวิสทำให้เขาได้รู้ว่าทุกอย่างโยงกลับเข้าชื่อเดียวกันองค์กรเอม ผู้ที่ rebrand ชุดไอรอนเพทริต โทนี่จึงแวะเข้ากองประกวดนางงามลอบขึ้นรถตู้ออกอากาศ ที่ปรากฏว่าคนคุมเป็นแฟนตัวยงของเขา ทำให้ยอมช่วยหันจานดาวเทียมเพื่อเพิ่มสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โทนี่ใช้รหัสผ่านของโรดี้เชื่อมเข้าฐานข้อมูลของเอมจนได้เห็นความจริงว่าคิวเลียนใช้เอ็กซ์ตรีมิสกับเหล่าทหารผ่านศึกที่พิการ ผลของยาทำให้อวัยวะงอกใหม่ สามารถสร้างความร้อนสูงจากในกาย และแข็งแกร่งว่องไวเกินมนุษย์ ทว่างานยังมีความเสี่ยงหากร่างกายไม่ยอมรับตัวยาคนคนนั้นจะกลายเป็นระเบิดเดินได้ โทนี่เชื่อว่ามันคือผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างคิวเลียนและแมนดาริน คนหนึ่งได้การทดลองอีกคนได้ระเบิดก่อการร้าย ซึ่งจากที่จาวิสวิเคราะห์โครงข่าย จึงพบสถานที่ออกอากาศของแมนดารินและมันอยู่ใกล้แค่ไมอามี่ฟลอริดา โทนี่คาดหวังจะใช้ชุดเกราะออกศึกแต่ด้วยกำลังไฟไม่พอทำให้มาร์ค 42 ยังไม่พร้อมใช้งานมันทำให้โทนี่สติแตก และฮาร์ลีย์เป็นคนดึงสติเขาว่าจะงอชุดเกราะไปทำไมเมื่อเขามีฝีมือนายช่างอยู่กับตัว โทนี่บุกเข้าคฤหาสน์แมนดารินไม่ใช่ในฐานะไอรอนแมนแต่ด้วยฐานะบัณฑิตเกียรตินิยม MIT ที่ร้ายไม่แพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้น โทนี่เข้าถึงตัวแมนดารินได้ในที่สุด และมันยิ่งกว่าทำให้เขาเหวอ เพราะทุกอย่างเป็นเพียงการแสดง เป็นการเขียนบท เป็นการถ่ายทำด้วย Special Effect ทุกอย่างคือของเก๊ ไม่เว้นแม้แต่ตัวแมนดาริน ที่รับบทโดยดาราละครเวทีตกอับ เทรเวอร์ สลัตเทอรี หากแต่แม้แมนดารินจะเป็นของปลอม แต่แซวินที่ย่องมาข้างหลังคือของจริง 100% มันคือภาพลวงตาที่เสกสรรปั้นแต่งโดยคิลเลียน คนที่ไร้ตัวตนในสายตาคนอื่นมาตลอดชีวิต ใช้ความอดสูอย่างที่สุดที่โทนี่มอบให้เมื่อ 13 ปีที่แล้วบนดาดฟ้าโรงแรม ผลิดอกออกผลแผนการขึ้นมา สร้างวายร้ายเป็นหน้าฉาก เพื่อให้เขาเคลื่อนไหวโดยไร้คนจับตา ซึ่งมันได้ผลอย่างไร้ที่ติ เพราะเขาสามารถเข้าถึงตัวโทนี่และจับเปปเปอร์มาฉีดเอ็กซ์ตรีมิสเข้าร่างให้ทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัส ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มายาปรับแก้ผลงานตามสมการที่โทนี่เคยเขียนทิ้งไว้ให้ หากแต่แม้สมองของเธอจะอุทิศให้วิทยาศาสตร์ แต่หญิงสาวยังไม่ลืมว่าตนมีหัวใจ เธอข่มขู่จะฉีดเอ็กซ์ตรีมิสเข้าร่างให้ระเบิดตาย เพื่อให้คิลเลียนปล่อยโทนี่ไป ซึ่งคิลเลียนปฏิเสธ ในขณะเดียวกันการพยายามงมหาแมนดารินของโรดี้เข้าทางคิลเลียน เขาให้สมุนแอบโจมตีโรดี้เพื่อยึดชุดเกราะไอรอนเพทริต โทนี่พยายามเรียกมาร์ค 42 มาหา แต่ชุดเกราะเจ้ากรรมมีมาแค่แขนกับขา เพราะส่วนที่เหลือยังติดอยู่ในบ้าน โรดี้ที่ถูกจับลอกคราบติดต่อหาโทนี่ผู้ซึ่งนัดเขามาบ้านหลังใหญ่ เพื่อรีดข้อมูลจากสลัตเทอรี่ ในขณะที่ชุดเกราะไอรอนเพทริตมาถึง Air Force One ได้ขึ้นเครื่องพร้อมประธานาธิบดีเอลลิส ตามแผนที่คิลเลียนวางเอาไว้ทุกประการ โทนี่ต่อสายหารองประธานาธิบดีแจ้งเตือนภัยขอกำลังสนับสนุนทางอากาศ ในขณะที่เขาล่วงหน้าไปจับเครื่องบิน ประธานาธิบดีไม่อยู่บนเครื่องแล้ว แซวินระเบิดผนังส่งเจ้าหน้าที่ปลิวออกสู่ท้องฟ้า โทนี่ปิดบัญชีดำกับแซวิน แล้วรีบออกมาช่วยทุกคนโดยด่วน ไม่มีใครรู้ว่ารองประธานาธิบดีเป็นผู้สนับสนุนทางการเมืองรายใหม่ของคิลเลียน ด้วยเพราะเขาต้องการยาเอ็กซ์ตรีมิสมางอกขาลูกสาว คิลเลียนจึงต้องฆ่าเอลิสไปตามระเบียบด้วยการใช้ข้ออ้างทางการเมืองประเด็นการดึงเส้นสายให้คนใหญ่คนโตในบริษัทน้ำมันข้ามชาติรอดคุก บนเรือบรรทุกน้ำมันนั้นเป็นข้อพิพาท ร็อกซอน นอโค ที่ที่โทนี่กับโรดี้มาถึงแล้ว แม้ทางฝั่งนั้นจะมีนักรบเอ็กซ์ตรีมิส แต่โทนี่มีจาวิส และกองหนุนชนิดขนมาจนหมดคลัง โทนี่สวมเกราะออกตามหาเปปเปอร์ส่วนโรดี้ต้องมาช่วยเอลิสหากแต่มันไม่ใช่งานง่าย โรดี้ต้องคุ้มกันประธานาธิบดีออกไปในขณะที่โทนี่เข้าถึงตัวเปปเปอร์แล้ว ติดแค่ว่าคิลเลียนซุ่มโจมตีเขาไม่ทันตั้งตัว เปปเปอร์ร่วงลงมาติดอยู่กับเครน ซึ่งโทนี่ต้องไปให้ถึงตัวหญิงสาว ทว่าด้วยแรงกระแทกทำให้เธอหล่นลงสู่กองเพลิงเบื้องล่าง มันจะคือการเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ของโทนี่ สตาร์คและราชันแห่งเอ็กซ์ตรีมิสต์ แมนดารินตัวจริง โทนี่สู้ไม่ไหว หากแต่ในตอนนั้นเองที่มาร์ค 42 พร้อมออกรบแล้ว โทนี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เขาสวมมาร์ค 42 ให้คิวเลียน แล้วสั่งจาวิสระเบิดชุดทิ้ง คิวเลียนไม่ตาย เปปเปอร์ก็เช่นกัน ร่างกายเธอยอมรับเอ็กซ์ตรีมิสอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมันทำให้จาวิสแยกแยะเธอกับศัตรูไม่ออก แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย โทนี่หายขาดจากอาการขวัญเสียแล้ว เพราะเด็กน้อยคนหนึ่งสอนเขาว่าตัวเขาเองทำอะไรได้ตั้งมากมาย โดยไม่ต้องสวมชุด และโทนี่เชื่ออย่างนั้นเต็มหัวใจ เขาพร้อมจะจุดพลุฉลองปาฏิหาริย์แห่งคืนคริสต์มาส เพื่อเปปเปอร์ โทนี่รักษาเปปเปอร์จนหายเป็นปกติ พร้อมตัดสินใจผ่าตัดสะเก็ดระเบิดออกไป เตาปฏิกรณ์อาร์คจะไม่ใช่เครื่องช่วยชีวิตที่ผูกมัดลมหายใจของเขาอีกต่อไป แต่มันจะคือบันไดให้เขาก้าวไปต่อ ทั้งโลกรู้จักเขาในฐานะไอรอนแมน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเขารู้ว่าตัวเองก็มีดีไม่แพ้ใคร เพราะเขาคือโทนี่ สตาร์ค